พี ที Max Card ดีลดีๆ ไม่ได้มีแค่ในปั๊ม ทั้งกิน ทั้งเที่ยว ทั้งช็อป แนะนำเล่มนี้ครับ แถมยังโอน point ข้ามบัตรได้ง่ายๆ เชื่อมได้หลายที่ ดีลดีๆ ก็มีเยอะกับ พี ที Max Card
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเช็คหุ้นก่อนเทรดนะคะ วันนี้มาเจอกันวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนี้ ได้ข่าวว่าตลาดหุ้นทั่วโลกกลับมาผันผวนอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปลง detail ในแต่ละ asset นั้นเรามาทวนกันเรื่องของการอัปเดตข้อมูลนะคะในหลากหลายช่องทาง ณ ตอนนี้ค่ะเมย์กำลังไลฟ์นะคะ แล้วก็เรียลไทม์กันผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของ ShakeHoon ค่ะ กดไลค์ กดแชร์กันได้นะคะ หรือว่ามาร่วมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ รวมถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับการลงทุนหรือจะนอกเหนือการลงทุนกันได้นะคะ ในใต้คอมเมนต์ ใน YouTube Channel ค่ะ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่เช่นเดียวกันนะคะ ไปกด Subscribe กัน แล้วก็กดกระดิ่งกันค่ะ ที่ ShakeHoon ส่วนอีกหนึ่งช่องทางหลักนะคะ ที่ทางทีมงานของเรานะคะ ยังไม่ละเลย ยังมีการไปเกาะติดสถานการณ์ภาพการลงทุน ยังไปค้นข้อมูลนะคะ เรื่องของการลงทุนใน asset ต่างๆ หรือว่าจะเป็นความคิดเห็นมุมมองของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนค่ะ ทั้งในเซ็ตทั้งใน เอ็ม เอ ไอ นะคะ ว่าในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากได้รับผลกระทบจาก Covid-19 plan ของช่วงที่เหลือปีนี้จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามถึงความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเรากันด้วยค่ะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ShakeHoon ดอท คอม นะคะ ในตอนนี้ดูจากตลาดหุ้นไทยเองพอปิดตลาดมา พอเราเห็นท่าทีแล้วก็มุมมองรวมไปถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ กลับกลายเป็นว่านักลงทุนเริ่มคุ้นชินกับการที่เห็นภาพ Set Index เนี่ยปรับตัวร่วงลงมาหนักๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สอง วันติดเลยสำหรับ Circuit Breaker นะคะ ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พักการซื้อขายกันอย่างยาวนานเลยครั้งละ สามสิบ นาที ในวันนี้ปรับตัวลงต่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านักลงทุนเริ่มชินชากับภาพตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวร่วงลงมาหนักๆนะคะ จากก่อนหน้านี้เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าหนักแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าหนักแล้ว แต่พอมาในรอบนี้กลับกลายเป็นว่าหุ้นทั่วโลกเขาก็ปรับตัวลดลงมาเช่นกัน จากความกังวลทั้งเรื่องของ Covid-19 ความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจ ที่มันชะลอตัวเพราะว่ารับผลกระทบจาก Covid-19 นะคะ ทำให้ในตอนนี้ถ้าดูจาก Set Index เมดูข้อมูลภาพรวมจากทางแอปพลิเคชัน Stock Radar นะคะ ที่ นำข้อมูลมากำหนด นำข้อมูลเนี่ยมาแจ้งกันเป็นแบบเรียลไทม์เลยว่าเป็นอย่างไร ในตอนนี้เวลาเกือบๆจะ ห้าโมงค่ะ ตลาดหุ้นไทยปิดไปแล้วแหละประมาณ สิบห้า นาทีกว่าๆนะคะ ปิดไปลบ เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบหกจุดศูนย์แปด จุด อ่ะ เดี๋ยวไปดูหุ้นรายตัวกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ จากก่อนหน้านี้ ที่ดัชนีเนี่ยปรับตัวร่วงลงมาก็จะเห็นว่าเออมันเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าในการเข้าซื้อหุ้นถูกนะคะ กลับกลายเป็นว่านักวิเคราะห์ก็ยังประเมินค่ะว่าให้รอจังหวะรอสถานการณ์ให้มันนิ่งซะก่อน ตอนนี้คือทุกตัวก็กลับมาอยู่ในแดนลบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะปรับฐานมันหนักกว่าเดิมดูจากแบมคุณผู้ชม สิบ ช่วงเช้าๆเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด บาทกว่าๆอยู่เลย ตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ เอ โอ ที ค่ะ จากที่เคยเห็นในราคา หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงลงมาต่ออีก สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบ บาท ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าว ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายการบินต่างๆนะคะ ก็หยุดพักทั้งระงับการบินออกนะคะ มีแค่การท่องเที่ยวในประเทศเท่านั้น แต่ถามว่าสถานการณ์ในตอนนี้หลายคน ก็ยังหวาดระแวงแล้วก็กลัวกันนะคะ ไม่อยากจะท่องเที่ยวกันสักเท่าไหร่ เอ โอ ที ในตอนนี้รับผลกระทบหลายๆเด้งเลยค่ะ ทั้งเรื่อง Covid-19 ทั้งเรื่องของประชาชนเองก็ไม่อยากจะไปไหนนะคะ กลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมก็กลับมากดดันอีกรอบนึง เอ โอ ที ในตอนนี้ หกสิบ บาทถ้วนค่ะ ดูต่อแล้วกลุ่มพลังงานเป็นยังไง ถึงแม้ว่า เจอข่าวเรื่องของการลดดอกเบี้ยไปนะคะ แต่ความเคลื่อนไหวเรื่องของราคาน้ำมันโลกก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยังมีแรงกระเพื่อมมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งซาอุ ทั้งทางรัสเซีย ไหนจะมีอิรักรวมถึงทางสหรัฐด้วยนะคะ ต่างแข่งแย่งชิงดี อยากจะเป็นผู้นำ แล้วก็อยากจะมีการแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดผลิตน้ำมันด้วยนะคะ ก็เลย ราคาน้ำมันรวมถึงหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราก็ยังคงปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมสรุปอย่างสั้นๆแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นไทยนะคะ ผ่านทางโปรแกรมของ Stock Radar ทีนี้มาต่อกันว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ในช่วงเช้า ช่วงเวลาเช้าตรู่ตรงกับบ้านเราค่ะ วันนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้วนๆนะคะ การปรับลดเป็นการลดครั้งที่สองในรอบสัปดาห์นี้แล้วด้วย ลดอย่างเดียวไม่พอยังใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินหรือว่า คิว อี ผ่านการซื้อพันธบัตรในรอบนี้อีก เจ็ดแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มาดูข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งเฟดก็ลดดอกเบี้ย ธนาคารกลางฮ่องกงก็ลดดอกเบี้ย ธนาคารกลางเกาหลีใต้ก็ลดดอกเบี้ย จะมีบางธนาคารกลางที่ไม่สามารถใช้กระสุนเรื่องของการลดดอกเบี้ยลงได้อีก อย่างเช่นนะคะ บี โอ เจ เขาก็ใช้วิธีนอกเหนือจากการลดดอกเบี้ยก็คือซื้อพันธบัตรเพิ่มอีก สอง ล้านล้านเยน ต่อมาค่ะ พี บี โอ ซี หรือว่าธนาคารกลางจีน อัดฉีดสภาพคล่องอีก หนึ่งแสนล้านหยวนอีกค่ายหนึ่งก็คือ อี ซี บี เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ประกาศออกมาว่าไม่ลดดอกเบี้ย คุณ คริสตินลากาดนี่ถือว่าค่อนข้างใจแข็งนะคะ โฮลดอกเบี้ยที่ระดับเดิมเพราะอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่แล้ว ส่วนกนง.บ้านเรา ยี่สิบห้า มีนาคมนี้สัปดาห์หน้าแล้วค่ะ ตลาดมองว่า ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ basis point แต่ตอนนี้มุมมองเนี่ยไปขาของทาง ห้าสิบ basis point คือลดมาฮวบทีเดียวเลย นั่นหมายความว่าการลดดอกเบี้ยใช้เรื่องนโยบายทางการเงินมาเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้นะคะ มันส่งสัญญาณว่าภาพรวมเศรษฐกิจมันแย่มากๆแล้วแย่มากๆไม่พอยังต้องใช้ทั้งเรื่องของนโยบายทางการเงิน ยังต้องใช้ในเรื่องของนโยบายทางการคลังควบคู่ไปด้วย เราต้องมาติดตามกันต่อค่ะว่านโยบายทางการคลังในบ้านเราจะมีมาตรการอะไรอัดฉีดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้นะคะ แม้ว่าช่วงระยะที่หนึ่งประกาศออกมาแล้ว ทั้งเรื่องของการเงิน ทั้งเรื่องของภาษีไหนจะมีการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายบางประเภท แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกค่ะ อยู่ในภาวะที่ชะลอตัวลงอย่างมาก จะเข้าสู่ recession หรือภาวะถดถอยหรือเปล่า ก็ต้องตามต่อไปนะคะ บ้านเราเองในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นระยะที่สาม แต่ถ้าสถานการณ์เนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ต้องมาติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็ค้นพบผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยแค่วันเดียวปาไปประมาณ สามสิบ กว่าคนแล้ว นั่นหมายความว่า ประเทศจีนนะคะ เขาบรรเทา เขาพบผู้ติดเชื้อเนี่ยต่อวันลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ คน ในขณะที่บ้านเราหรือว่าประเทศในแถบยุโรปเนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้น พบจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกันเป็นหลักร้อยหลักพัน นั่นหมายความว่าความกังวลของตลาดในรอบนี้ ความกังวลของความเป็นอยู่ประชาชนในรอบนี้ มันส่งผลกระทบต่อภาพของเศรษฐกิจ และก็จะเห็นนะคะว่าธนาคารกลางแต่ละประเทศนั้นก็ร่วมมือกันในการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาเพื่อที่จะกระตุ้นภาพรวมเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ ในตอนนี้ก็เริ่มมีมุมมองจากนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ออกมาให้ความเห็นในแง่ว่าตอนนี้ ทำไมเห็นภาพของดอกเบี้ยโลกเนี่ยมันอยู่ในเทรนด์ขาลงแต่ว่าตลาดหุ้นไม่ไปเพราะว่าปกติเนี่ยพอเราเห็นการประชุมเฟดแต่ละครั้งพอลดดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่าการลงทุนจากที่เราต้องนำเงินไปฝากธนาคารเนี่ยมันลดลงใช่ไหมคะแล้วคนก็จะโยกเงินเนี่ยมาลงทุนในหุ้นมากขึ้นแต่รอบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะในเมื่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันไม่ไปนะคะแล้วก็ในแง่ของภาคการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยคนก็ไม่มีเงินที่จะมาลงทุนในภาคนี้ต่อเพราะ หลังจากนี้เองค่ะถ้าเราเห็นว่าภาคเศรษฐกิจมันไม่ไป การที่เราจะคาดหวังให้เห็นตัวเลขเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นมันก็ยากนะคะเริ่มกลับมาพิจารณาแล้วก็ตระหนักแล้วว่าในรอบนี้จะเห็นภาวะเงินฝืดหรือเปล่าก็เลยทำให้ทั้งดอกเบี้ยก็อยู่ขาลงทั้งการลงทุนในหุ้นก็อยู่ขาลงด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงในช่วงท้ายเนี่ยจะมีคำแนะนำจากคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสมาแนะนำค่ะว่าในภาพที่เราเห็นวิกฤตทางการเงินคล้ายๆกับในช่วงปี สองพันแปด เนี่ยจะหาทางออกอย่างไรนะคะเดี๋ยวยังไงเอามาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยว่าพอที่จะมีหุ้นน่าลงทุนหรือเปล่ากับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้ามาดูทั้งในเทรนด์ของภาพเศรษฐกิจที่มันถดถอยลงของในภาพดอกเบี้ยที่เป็นขาลงหุ้นขาลงแบบนี้แต่ในเช็คหุ้นก่อนเทรดยังไม่ลืมที่จะนำข้อมูลความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะเป็นบริษัท เอ ซี จี คือ เอ ซี จี เนี่ยแหละค่ะเขามีข่าวเกี่ยวกับการที่จะย้าย หุ้นเนี่ยจากที่เทรดอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ ย้ายมาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตนะคะซึ่งผู้บริหารก็กล่าวในแง่ว่าในตอนนี้ค่ะกำลังที่จะเตรียมเดินหน้าขยายการเติบโตธุรกิจแล้วก็มีการเตรียมโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เลยนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ด้วยซึ่ง เอ ซี จี ก็เตรียมต่อยอดธุรกิจใหม่ๆทั้งการเปิดศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์และให้บริการซ่อมแซมบำรุงรักษารถยนต์หรือว่า Fast Fit ภายใต้ชื่อ Auto Click by เอ ซี จี ตอนนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการเตรียมการจัดตั้งบริษัทย่อยภายใต้ชื่อบริษัท Auto Click by เอ ซี จี จำกัดภายในช่วงไตรมาสที่สามนี้ด้วยนะคะทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทคอนเซปต์ ของผู้บริหารไม่เน้นพื้นที่ใหญ่ค่ะแต่ว่าขอเน้นเป็นความสะดวกสบายของลูกค้าเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นทั้งที่จอดรถและใกล้ห้างสรรพสินค้าเตรียมจะเปิดสาขาในพื้นที่ภูเก็ตด้วยนะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็น safe zone ของตัวเองก่อนโดยเริ่มห้าสาขาในช่วงแรกก็คาดว่าจะใช้งบลงทุนทั้งหมดราวสามสิบล้านบาทและคาดว่าจะสามารถคืนทุนได้ภายในสามปีต่อหนึ่งสาขาด้วยส่วนการขยายสาขาของ เอ ซี จี ยังมีอย่างต่อเนื่องโดยตั้งเป้าขยายสาขาใหม่ปีนี้อีกสองแห่งจากปัจจุบันมีอยู่แล้วสิบแห่งอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมค่ะในการขยายสาขาใหม่ที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นแห่งที่สามและก็ถือว่าเป็นพื้นที่ทำเลทองหลังจากที่ประสบความสำเร็จการเปิดสาขาไปแล้วสองแห่งส่วน เรื่องของการเตรียมเปิดเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง อันนี้จะเป็นในพื้นที่เกรด A เลยค่ะ เพื่อขยายฐานลูกค้าไปยังทั่วภูมิภาคของประเทศไทย ตามแผนงานของบริษัท โดยตั้งเป้าเปิดสาขาให้ครบ สิบห้า แห่งทั่วประเทศ ภายในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยปัจจุบันนะคะ เรื่องราว Growth Story จากการวางกลยุทธ์ทั้งการย้ายเข้ามาเทรดในเซ็ตและแผนของธุรกิจใหม่ ผู้บริหารก็คาดว่ารายได้ของ เอ ซี จี จะเติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงปี หกสอง ทั้งปัจจัยหนุนจากยอดขายรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นด้วย จากการรับรู้รายได้ของสาขาใหม่ ซึ่งก็จะสามารถรับรู้รายได้เข้ามาอย่างเต็มปี ดังนั้นนะคะ ก็จะช่วยผลักให้รายได้และกำไรเติบโตอย่างมีนัยสำคัญค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่ถึงแม้ว่าอาจจะมีผลกระทบจากเรื่องของ Covid อาจจะไปกระทบในแง่ของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ หรือว่าในแง่ของตัวความต้องการการซื้อรถยนต์ แต่ผู้บริหารยังเดินหน้าต่อในการจะขยายสาขานะคะ เริ่มต้นทั้งที่ภูเก็ต ซึ่งก็ถือว่าเป็น safe zone นะคะ ไหนจะเป็นที่ทำเลทองต่างๆ ที่ผู้บริหารก็ตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าในปีนี้รายได้มีโอกาสที่จะเติบโตมากกว่าปีที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ นี่เป็นบริษัทแรก ยังมีบริษัทหนึ่งนะคะที่ เอ่อเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตทั้งแผ่นยางต่างๆสำหรับ North East Rubber หรือว่า NER ค่ะ ในรอบนี้นะคะ ทางผู้บริหารได้ตั้งเป้ายอดขายปี หกสาม อาจจะลดลงมาเล็กน้อยจากภัยแล้ง แต่บริษัทเองพัฒนาคุณภาพทั้ง Product เพิ่มประเภทสินค้า ขยายช่องทางธุรกิจสู่โรงไฟฟ้าชีวมวล ก็คาดว่าไอ้สามแพ็กเกจหลังนี่แหละค่ะ จะสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงคาดว่ากำไรเนี่ยอาจจะเติบโตได้ใกล้เคียงกับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปฟังความคิดเห็นรวมถึงแนวโน้มการเติบโตของบริษัทกันจากผู้บริหารกันเลยค่ะ
ปัจจุบัน คิว หนึ่ง คิว สอง เรานะครับสถานการณ์เรายังส่งออกแล้วก็ขายสินค้าได้ตามปกติ นะครับเนื่องจากสินค้าล็อตพวกนี้เรามีการซื้อวัตถุดิบเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยอด คิว หนึ่ง คิว สอง ของเรายังอยู่ในเป้าเหมือนเดิม นะครับปัจจุบันเรามียอดขายที่เป็นรูปเงินบาทจนถึง คิว หนึ่ง นะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ล้าน นะครับซึ่งเราเองมีความมั่นใจว่าล็อตนี้เราไม่มีปัญหา นะครับเป้าในปีนี้จะกระทบจะเปลี่ยนไปบ้างจากสถานการณ์ภัยแล้ง มากกว่าสถานการณ์ของ Covid นะครับซึ่งทางเราเองลูกค้าที่เรามีอยู่ ยังพร้อมที่จะซื้อของซื้อสินค้าจากเราตามปกตินะครับแต่สถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น จะกระทบเรื่อง supply นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากระทบเรื่อง supply นะครับมันจะทำให้เราเองสามารถขายสินค้าได้ราคาแพงขึ้น นั่นคือหมายถึง margin ที่ที่จะดีขึ้นมาจากสถานการณ์ปกติครับคือต้องต้องเรียนนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะไปไปทำได้นะครับทุกคนไม่สามารถที่จะไปไปบังคับต้นยางออกน้ำยางได้ถ้าเขาไม่มีความสมบูรณ์พอ นะครับก็อยู่ที่ความสามารถในการจัดหาของแต่ละทีมงานของแต่ละบริษัทนะครับซึ่งเราเองมีความมั่นใจว่าเรายังสามารถหาสินค้าได้เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งในภาคของเรามี ปริมาณสวนยางค่อนข้างเยอะนะครับและมีโรงงานค่อนข้างน้อย นะครับเราเองยังมีความได้เปรียบ มากกว่าหลายๆที่ในเรื่องของ supply ที่จะเข้าโรงงานครับ ตัว product ใหม่ตอนนี้เราเองอยู่ในระหว่าง เป็นการงานวิจัยอยู่อีกสองชิ้นนะครับเรายังไม่อยากเปิดเผยตอนนี้นะครับแต่เฉพาะแผ่นรองนอนเองที่เราเริ่มออกมาสู่ท้องตลาดนะครับก็ได้รับการตอบรับจากสหกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะผู้เลี้ยงโคนมค่อนข้างดี นะครับโดยเฉพาะทาง สหกรณ์ที่อยู่ที่ปากช่องหลายๆที่นะครับก็เอาไปลองใช้ดูค่อนข้างค่อนข้างมีมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดี นะครับเราเองก็คงจะเก็บ ข้อมูลมาเพื่อมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันดีขึ้น และพร้อมสำหรับการส่งออกในปีหน้าครับ ธุรกิจพลังงานนะครับตอนนี้ก็ ร่าง ที โอ อาร์ ของรัฐบาลเสร็จแล้วนะครับและก็น่าจะเปิดให้ยื่นได้ภายในต้นเดือนเมษายน นะครับซึ่งเราเองมีความพร้อมในการยื่นโครงการนี้ค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่า ไบโอแก๊สทั้งโครงการของเรา สี่ เมกะวัตต์นี่เราก่อสร้างเสร็จแล้วแล้วก็ test run เกือบเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะผลิตไฟฟ้าได้ภายในปีนี้แน่แน่นอน นะครับทำให้เราเองมีความมั่นใจ นะครับที่เราจะสามารถ ซี โอ ดี ไฟในปีนี้ รวมถึงโปรเจกต์ที่เป็นเฟสสองของรัฐบาล นะครับซึ่งจะเป็นเฟสทั่วไปนะครับก็เรามีความตั้งใจที่จะผลิตไฟฟ้าในโปรเจกต์นี้อีก สี่สิบ เมกะวัตต์ นะครับซึ่งจะใช้เงินลงทุนประมาณสัก สอง สองถึงสามพัน ล้านนะครับเราเองมีความมั่นใจและเรามีการขออนุมัติบอร์ดในการที่จะ ออกเครื่องมือทางการเงินในท้องตลาด นะครับเพื่อที่จะให้มีความมีสภาพคล่อง ในการก่อสร้างในการลงทุนในโปรเจกต์ของโรงไฟฟ้าซึ่งมันมีเงื่อนไขระยะเวลาในการ จ่ายไฟเข้าระบบ ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือทางการเงินที่พร้อมเราจะทำงานไม่ทันเวลาครับในปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับสิ่งที่มันจะมาทดแทนเรื่องของรายได้เนี่ยเรามองว่ายังยังน้อยมากนะครับอย่างแผ่นปูนอนของวัวเองเราประมาณการยอดขายที่ประมาณ สี่สิบ ล้านถึง ห้าสิบ ล้านบาท นะครับซึ่งมันมันมีนัยยะที่ที่ที่น้อยมากสำหรับยอดขายของเรา นะครับแม้กระทั่งการ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับปีนี้ถ้า ซี โอ ดี ไฟฟ้าได้ตามเวลากำหนดเอาไว้เราจะมียอดขายแค่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน ซึ่งมันก็สองอย่างรวมกันก็คือสองร้อยสี่สิบล้าน ได้ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของเรานะครับแต่ว่ามันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่มี มี margin ที่ดี นะครับ margin อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะมีนัยสำคัญบ้างในเรื่องของตัวเลขกำไร นะครับมาเสริมกันได้บ้างแต่ว่าไม่ได้มาก ซึ่งทุกอย่างจะไปเห็นผลจริงๆคือปี หกสี่ หกห้า ห้า นะครับโดยเฉพาะปี หกห้า นี้เราจะเป็นหุ้นที่ที่มีกำไรและมียอดขายที่สูงขึ้นจาก ผลิตภัณฑ์ใหม่จากสิ่งที่เราก่อสร้างขึ้นมาใหม่ อย่างมีนัยสำคัญในปี หกห้า ครับคือเรามองว่าสถานการณ์ต่างๆที่เราทำเอาไว้และโดยวิธีการทำงานของเราที่เราแมทชิ่งสินค้าหลักของเรามาตลอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรางบการเงินเราจะค่อนข้างนิ่ง จะขึ้นจะลงยังไงก็ช่างเราจะกระทบค่อนข้างน้อย สิ่งที่จะเป็นตัวแปรตัวเดียวก็คือภัยแล้ง ซึ่งอาจจะทำให้ยอดขายของเราน้อยลงแต่ว่ามันจะไม่กระทบกับงบของเรามาก อย่างที่เรียนนะครับว่ายอดขายน้อยลงก็จริงแต่ว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นและมาร์จิ้นมันจะดีขึ้น ครับ
NER ยังประกาศจ่ายปันผลนะคะ สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นจ่ายวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ รวมไปถึงการออก warrant ครั้งที่หนึ่งด้วยหรือว่า NER ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ ตามสัดส่วนการถือหุ้น ห้าต่อหนึ่ง ในราคา หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ตอนนี้มาดูที่มุมมองของพีเตอร์ศักดิ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ เอเซีย พลัส กันต่อบ้างค่ะว่า แล้วในภาพของการลงทุนในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ในเมื่อ Covid-19 ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง ถ้าเรามองไปในช่วงไตรมาสที่สอง เราจะมีการกำหนดกลยุทธ์ รวมถึงต้องดูอะไรประกอบไปด้วยนะคะ ไปฟังมุมมองกันกับพีเตอร์ศักดิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ เอเซีย พลัส กันเลยค่ะ
ถ้ามองเทียบตลาด quarter หนึ่งนะเราจะเห็นว่ามันสวิงแล้วก็ปรับลงแรงนะครับเหตุผลที่มันสวิงแล้วปรับลงแรงเนี่ยเป็นเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ตอบรับกับไอ้ตัวพวก factor ลบต่างๆที่เข้ามานะครับในระหว่างไตรมาสนะครับระหว่างไตรมาสเราเจออะไรนะครับ trade war ยังมีความต่อเนื่องนะครับมีเรื่อง Covid เข้ามานะครับมีเรื่องภัยแล้งเข้ามา งบประมาณเบิกจ่ายไม่ได้นะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็น factor ที่เข้ามาช่วง quarter หนึ่งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น quarter หนึ่งเนี่ยตลาดยังไม่ได้ตอบรับอะไรตรงนี้นะครับไม่ได้เตรียมใจสำหรับรับเรื่องนี้ เมื่อเจอพวกนี้เข้ามากระแทกพร้อมๆกันเนี่ยราคามันก็ถูกกดลงมาข้างล่างนะครับทีนี้พอพูดถึง quarter สองเนี่ยเราก็ต้องถามว่าไอ้ดีกรีของปัญหาที่เราเจอนะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามีอะไรที่มันแรงขึ้น หรือว่าคาดไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นใน quarter สองอยู่ไหมเนี่ยผมมองว่าหนึ่งเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าไอ้ new factor ใหม่ๆที่มันไปเชิงลบเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะเห็นนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับพอเราผ่าน quarter หนึ่งมานะครับในช่วง quarter หนึ่งเนี่ยเรามีการปรับลดพวกประมาณการต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ จี ดี พี growth ก็ปรับลงนะครับอย่างของ เอเซีย Plus เนี่ยปรับลง จี ดี พี growth นะครับเหลือแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อี พี เอส ตลาดก็ปรับลงนะครับต้องถือว่าค่อนข้างแรงนะครับตัวเลขที่เราปรับลงมาเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ แปดสิบห้าจุดห้าเก้า นะครับซึ่งก็ถือว่าลงจากของเดิมที่เราใช้เนี่ยประมาณสัก เก้าสิ สิบห้าจุดเจ็ด ถือว่าเป็นการปรับลดลงเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ฉายเห็นคือว่า status ใน quarter หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะดูดซับปัจจัยต่างๆไปเยอะมากนะครับ ทีนี้ quarter สองเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่เพิ่มเติมแล้วก็ดูแล้วน้ำหนักมันแย่ไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหนึ่งเนี่ยไม่คิดว่าตลาดจะเห็นการปรับลงที่แรงเหมือน quarter หนึ่ง น่าจะยืนได้นะครับ แล้วถ้าหากว่ามันมี factor อะไรก็ตามที่ดูแล้วเนี่ยมันเห็นพัฒนาการเชิงบวกนะครับ หรือว่ามองเห็นเรื่องของมาตรการนะครับที่มาเข้ามากระตุ้น เราทำให้เห็นภาพเชิงบวกขึ้นมาเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้นะครับมันน่าจะทำให้โดยสภาพแล้วนะครับไตรมาสที่สองเนี่ยควรจะดูดีกว่าไตรมาสที่หนึ่ง นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของตัวทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับเราเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยการประชุมกนง.นะครับช่วง ยี่สิบห้า นะครับมีนาคมตรงนี้เนี่ยโอกาสที่เห็นการปรับลดดอกเบี้ยมีค่อนข้างมากนะครับถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับโอกาสที่จะเห็น เม็ดเงินนะครับบางส่วนที่ move เข้ามาสู่ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าแกประหว่างผลตอบแทนตลาดหุ้นกับพันธบัตรเนี่ยมันจะฉีกกว้างขึ้นไปอีกนะครับเพราะภาวะที่ฉีกกว้างตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่ดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับซึ่งจริงถ้าหากว่ามองกรอบในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า มันน่าจะอยู่ไม่ไม่ได้มี new low จาก quarter หนึ่งแน่ๆนะครับส่วนกรอบบนเนี่ยผมมองไว้ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อยู่ที่บริเวณนี้นะครับน่าจะไปได้นะครับแล้วก็ถ้ามอง target ใหญ่ๆนะครับไปหลังจากตรงนี้ด้วยเนี่ยไปครึ่งปีครึ่งหลังของปีสองของของปีนี้ด้วยนะผมดูว่าการที่มีการลงดอกเบี้ยนโยบายนะครับมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ gap เพิ่มขึ้นอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับที่เราคำนวณดูว่าถ้าลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตลาดยอมรับ gap เท่าเดิมนะครับก็แปลว่ามันจะสามารถเทรดที่ พี อี สูงขึ้นได้นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงเนี่ยมันจะทำให้ พี อี relate ขึ้นได้ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านะครับถ้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านะครับตีเข้ามาเป็นดัชนีเนี่ยประมาณสัก หกสิบสี่ จุดนะครับอันนั้นคือ upside ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงครึ่งปีหลังจริงๆธีม quarter สองเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะผันผวนหรือว่าลงรุนแรงแต่ถามว่าขึ้นได้เยอะไหมมันขึ้นอยู่กับพัฒนาการของเหตุการณ์นะครับทีนี้เนี่ยในเมื่อเราเห็นภาพแบบนี้นะครับหุ้นที่เราเลือกนะครับมันก็มีอยู่สองประเภทอ่ะก็คือประเภทแรกอันนี้มาแน่ๆอยู่แล้วคือหุ้น High Dividend Yield นะครับซึ่งเราก็เห็นว่า High Dividend Yield เนี่ยเจอที่เป็น choice อยู่หลายตัวมากเลยนะครับในหลายๆกลุ่มหลายอุตสาหกรรมนะครับก็คือชอบ industry ไหนเนี่ยแต่ละ industry ผมว่ามีหุ้น High Yield ซ่อนอยู่เกือบทุก industry นะครับหรือถ้าเจาะจงหน่อยเนี่ยก็กองพวก REIT นะครับ Infrastructure Fund นะครับพวกนี้เนี่ยผมว่า quarter สองนะครับน่าจะมานะครับส่วนถ้ามองไปครึ่งปีหลังนะครับผมดูว่าถ้าไม่มีอะไรเลวร้ายเนี่ยภาค Real Sector นะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มฟื้นตัวขยับขึ้นมาได้นะครับซึ่งถ้าขยับขึ้นมาได้เนี่ยผมว่า sector ที่มันจะได้ benefit จากมาตรการพวกกระตุ้นต่างๆนะครับรวมถึงการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยผมว่าพวกรับเหมาวัสดุก่อสร้างนะครับอาจจะเริ่มมานะครับแล้วก็ บาง sector นะครับที่พึ่งพาเรื่องการส่งออกนะครับซึ่งมันถูกชะลอไปในช่วงต้นต้นปีนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะกลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับกลุ่มอาหารส่งออกนะครับหรือถ้ามองไป นอกจากนี้นะครับผมว่ากลุ่มที่มีการปรับตัวลงแรงๆครึ่งปีแรกอันเนื่องมาจากจำนวนท่องเที่ยวลดลงเนี่ยโอกาสฟื้นกลับก็มีมากเหมือนกันนะครับมันจะเป็นพวกโรงแรมท่องเที่ยวสนามบินนะครับพวกนี้ก็ไปได้ครับ
ถือว่ามาตามสัญญานะคะที่ได้เกริ่นไปนะคะว่ายังไงแล้วทางบริษัทหลักทรัพย์ เอเซีย พลัส ก็ยังมีมุมมองที่น่าสนใจมาให้วิเคราะห์ตามกันไปนะคะให้เวลาในการไปคิดทบทวนหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปรับกลยุทธ์มาดูกับภาพของการลงทุนกันใหม่นะคะบริษัทหลักทรัพย์ เอเซีย พลัส ค่ะได้ให้มุมมองโดยดูจาก valuation หุ้นเด่นที่มีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่อง สิบสอง ปีต่อกันนะคะซึ่งอันนี้เป็นหุ้นที่ สามารถทยอยสะสมโดยเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งสามารถ ผ่านวิกฤตมาได้ในตลอดช่วง สิบสี่ อ่า ช่วง สิบสอง ปีล่าสุดแล้วก็อยู่ในธีมของจ่ายปันผลสูงทุกปีด้วยนะคะไล่เรียงกันมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ็ม ซี เอส Land and House Pylon บี บี แอล ปตท InTouch ที ยู ค่ะ ราชกรุ๊ป Advance ซี พี เอฟ ไทยออยล์ แล้วก็ ซี พี ออล อ่ะนี่ก็เป็น หุ้นทั้งหมดนะคะที่นำมาจากฝ่าย Research ของ เอเซีย พลัส มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่า valuation ตอนนี้ถือว่าโดดเด่นแล้วก็มีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องก็ถ้านักลงทุนนะคะนำเรื่องของการจ่ายปันผลหรือว่านำเรื่องของธีมปันผลมาวิเคราะห์กับการลงทุนในช่วงที่หุ้นมีความผันผวนแบบนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่สามารถเพิ่มโอกาสทางการลงทุนได้ค่ะวันนี้รายการเช็คหุ้นก่อนเทรดหมดเวลาลงแล้วนะคะยังมีอีกหลายเรื่องราวที่เราสามารถมาสรุปแล้วก็มาเล่าให้ฟังในช่วงหลังตลาดปิดหลังจากนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลหรือว่ามีหุ้นรายตัวตัวไหนที่อยากจะให้เมย์มาทำการบ้านเพิ่มเติมหรือว่าให้ทีมงานเนี่ยไปสัมภาษณ์นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นในทาง YouTube Channel ก็ได้ด้วยนะคะ Search ไปที่คำว่าเช็คHoon ในตอนนี้นอกจากสถานการณ์ของ Covid-19 ยังไม่คลี่คลายแล้วการดูแลสุขภาพตัวเองนั้นก็ถือว่าสำคัญเช่นเดียวกันค่ะสุขภาพพอร์ตตอนนี้แดงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าสุขภาพร่างกายของเราคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมดูแลกันด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้ง ล้างมือให้บ่อยๆนะคะหรือว่าไปไหนเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยเพื่อป้องกันตัวเองจากโรค Covid-19 ด้วยนะคะวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามกันได้ย้ำเป็นทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในแฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็ใน YouTube Channel รวมถึงใน ดับเบิลยู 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 ดอท ShakeHoon ดอท คอม วันนี้เมย์และทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ำก็ได้ point จะติดฟิล์ม จิบกาแฟ หรือแม้แต่เช็ครถก็ยังได้ point สะสม point ได้หลายที่ ดีลดีๆก็มีเยอะกับ พี ที Max Card